บุญใด
บุญใด
ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้
ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้
เพราะบุญนั้น
เพราะบุญนั้น
และการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น
และการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ทำให้แจ้ง
ทำให้แจ้ง
โลกุตระธรรมเก้า
โลกุตตรธรรมเก้า
ในทันที
ในทันที
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เป็นผู้อาภัพอยู่
เป็นผู้อาภัพอยู่
ยังต้องท่องเที่ยวไป
ยังต้องท่องเที่ยวไป
ในวัฏสงสาร
ในวัฏสงสาร
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์
เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์
ผู้เที่ยงแท้
ผู้เที่ยงแท้
ได้รับพยากรณ์
ได้รับพยากรณ์
แต่พระพุทธเจ้าแล้ว
แต่พระพุทธเจ้าแล้ว
ไม่ถึงฐานะ
ไม่ถึงฐานะ
แห่งความอาภัพ
แห่งความอาภัพ
18 ประการ
8 ประการ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พึงเว้นจากเวรทั้งห้า
พึงเว้นจากเวรทั้งห้า
พึงยินดีในการรักษาศีล
พึงยินดีในการรักษาศีล
ไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า
ไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า
พึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าว
พึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าว
คือกามคุณ
คือกามคุณ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ไม่พึงประกอบด้วย
ไม่พึงประกอบด้วย
ทิฏฐิชั่ว
ทิฏฐิชั่ว
พึงประกอบด้วย
พึงประกอบด้วย
ทิฏฐิที่ดีงาม
ทิฏฐิที่ดีงาม
ไม่พึงคบมิตรชั่ว
ไม่พึงคบมิตรชั่ว
พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ
พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ
เป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ
คือศรัทธา
คือศรัทธา
สติ
สติ
หิริ
วิริ
โอตตัปปะ
โอตตัปปะ
ความเพียร
ความเพียร
และขันติ
และขันติ
พึงเป็นผู้ที่
พึงเป็นผู้ที่
ศัตรูครอบงำไม่ได้
ศัตรูครอบงำไม่ได้
ไม่เป็นคนเขลา
ไม่เป็นคนเขลา
คนหลงงมงาย
คนหลงงมงาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้ฉลาดในอุบาย
เป็นผู้ฉลาดในอุบาย
แห่งความเสื่อม
แห่งความเสื่อม
และความเจริญ
และความเจริญ
เป็นผู้เฉียบแหลม
เป็นผู้เฉียบแหลม
ในอรรถและธรรม
ในอรรถและธรรม
ขอให้ญาณของข้าพเจ้า
ขอให้ญาณของข้าพเจ้า
เป็นไปไม่ข้องขาด
เป็นไปไม่ข้องขัด
ในธรรมะที่ควรรู้
ในธรรมะที่ควรรู้
ประดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น
ประดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น
ความปรารถนาใด
ความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้า
ๆของข้าพเจ้า ที่เป็นกุศล
ที่เป็นกุศล
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
โดยง่ายทุกเมื่อ
โดยง่ายทุกเมื่อ
คุณที่ข้าพเจ้า
คุณที่ข้าพเจ้า
กล่าวมาแล้วทั้งปวงนี
กล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้
้ จงมีแก่ข้าพเจ้า
จงมีแก่ข้าพเจ้า
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
เมื่อใด
เมื่อใด
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์
ผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์
เกิดขึ้นแล้วในโลก
เกิดขึ้นแล้วในโลก
เมื่อนั้น
เมื่อนั้น
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย
พ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย
เป็นผู้ได้โอกาส
เป็นผู้ได้โอกาส
แห่งการบรรลุธรรม ขอให้ข้าพเจ้า พึงได้ความเป็นมนุษย์
พึงได้ความเป็นมนุษย์
ได้เพศบริสุทธิ์
ได้เพศบริสุทธิ์
ได้บรรพชา
ได้บรรพชา
อุปสมบทแล้ว
อุปสมบทแล้ว
เป็นคนรักศีล
เป็นคนรักศีล
มีศีล
มีศีล
ทรงไว้ซึ่งพระศาสนา
ทรงไว้ซึ่งพระศาสนา
ของพระบรมศาสดา
ของพระบรมศาสดา
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได
เป็น้ผู้มีการปฏิบัติธรรมได้
โดยสะดวก
โดยสะดวก
ตรัสรู้ได้พลัน
ตรัสรู้ได้พลัน
กระทำให้แจ
อ้ย่าทำให้แจ้ง
ง ซึ่งอรหัตผลอันเลิศ
ซึ่งอรหัตผลอันเลิศ
อันประกอบด้วย
อันประกอบด้วย
ธรรมะ
ธรรมะ
มีวิชาเป็นต้น
มีวิชาเป็นต้น
ถ้าหากพระพุทธเจ้า
ถ้าหากพระพุทธเจ้า
ไม่บังเกิดขึ้น
ไม่บังเกิดขึ้น
แต่กุศลกรรมของข้าพเจ้า
แต่กุศลกรรมของข้าพเจ้า
เต็มเปี่ยมแล้ว
เต็มเปี่ยมแล้ว
เมื่อเป็นเช่นนี
เมื่อ้เป็นเช่นนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พึงได้ญาณ
พึงได้ญาณ
เป็นเครื่องรู
เป็น้เครื่องรู้
เฉพาะตน
เฉพาะตน
อันสูงสุดเท
อันิสูงสุดเทิน
น